สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Easy Life My Way ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะคะ ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องนะคะ ทุกคนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็เลยชวนน้องมาเที่ยวที่วัดไชยวัฒนารามนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะทุกคน ตอนนี้ยืนมองอยู่จากด้านนอกนี่ก็สวยมากเลยค่ะทุกคน เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ วันนี้ที่มาก็อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนไม่มีแดดเลยค่ะ วันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ที่ได้มีโอกาสได้มาชมวัดไชยวัฒนารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะทุกคน อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มาชมด้วยตาตัวเองค่ะทุกคน ได้เห็นความสวยงามของวัดไชยวัฒนารามนะคะ ซึ่งสร้างในสมัยอยุธยาค่ะทุกคน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยานะคะทุกคน ก็มาเห็นแบบนี้แล้วนะคะ คิดว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาต้องสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็เดินชมในวัดเลยค่ะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ยิ่งชาวต่างชาตินะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ ชุดไทย เห็นสวมใส่กันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆคนไทยนะคะ สวมชุดไทยเดินชมสวยงามมากๆเลยค่ะก็จะมีใส่ชุดไทยทั้งครอบครัวก็มีนะคะทุกคน ถ่ายรูปกันไปสวยงามค่ะ ก็เดินชมนะคะ รอบๆเลยค่ะทุกคน ถ่ายมาเยอะมากเลยค่ะ หลายมุมมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้เข้ามาชมวัดไชยวัฒนารามนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยค่ะวันที่มา แล้วก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยเดินนะคะ เดินชมวัด ชุดไทยก็ใส่แล้วสวยทุกคนเลยค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะออกไปแล้วนะคะทุกคน ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินเข้าเดินออกตลอดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เรือนมยุรานะคะ วันนี้ก็ตั้งใจจะเข้าไปนั่งดื่มกาแฟกับน้องค่ะ คาเฟ่ก็จะอยู่ด้านหน้าของวัดไชยวัฒนารามเลยนะคะทุกคน
เอสปั่นหวานน้อยค่ะ น้องคะแล้วอันนี้เป็นอะไร
พระนายค่ะ เป็น
อันนี้
เป็นกาแฟปั่น
ไหนอันไหนพระนาย
อันนี้ค่ะ
มันต่างมันต่างยังไงกับไอ้นี่คะ
เอสเปรสโซ่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อรสชาติก็จะหวานมันนุ่มๆ แล้วก็จะมีแผ่นโอวัลตินด้านบนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะส่วนเอสเปรสโซ่ก็จะเป็นปกติเลยค่ะเป็นแบบนี้อันนี้จะน้ำแข็งน้อย
อ๋อปุ้นเอาอะไร
ปั่นนะคะหนึ่งแก้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พนาย
แล้วก็พนายหนึ่งแก้ว
อืม ลอง signature เลยเนาะ
สองรายการร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
หม้อแกงอ่ะ เออ เอาสักชิ้นหนึ่ง เอาสักชิ้นหนึ่ง อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค เออ ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละเก้าสิบห้าค่ะ
ค่ะ เอา เออเอาชิ้นหนึ่งเนาะ ลองหม้อแกงเนาะ
อันนี้เป็นคิวเราเพิ่ม
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านกาแฟนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเลยค่ะ นี้เราก็ได้ขนมหม้อแกงมาแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ สีขาวๆตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือนะคะ เป็นรูปเจดีย์ค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณบอกว่าเครื่องดื่มเราได้แล้วนะคะ น้องก็ไปรับมานะคะ อันนี้เราย้ายมานั่งมุมที่ว่ามองเห็นข้างในวัดได้เลยนะคะ บรรยากาศพระปรางกับเจดีย์สวยมากเลยค่ะ ขนมหม้อแกงน่ากินมากๆ กาแฟสองแก้วนะคะ
เค้ก
อืมเอาไม่เอาอันนั้นออกเธอเอาออกอ่ะ
ข้างในมันเป็นไอ้นี่
อืมอืม
ก็แฟน
อืม signature เขา signature ของเขาเราชิมนะ
ข้างบนเป็นหม้อแกงข้างล่างเป็น
เค้ก
เค้ก
เค้กเผือกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปถามเขา
เผือกหรือมันม่วง
ไม่แน่ใจอุ้ย
แค่นั้นก็ได้
จนได้เพื่อนๆ ขอไปในความสงบของเราเราไปแก้
เพราะว่าช้อนมันเล็กไง
อันนี้พระนายนะคะ พระนาย
คุณกินรสชาติว่าไงบ้างมันจะนุ่มๆนัว
อืม อืมสำหรับคนที่ไม่ดื่มกาแฟจัด
ๆข้างบนมันเป็นเมนูหรือโอตินไม่รู้เอาวะ
เขาบอกว่าโอนติน
โอตินใช่ไหม
อืม ชิมดิ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ชิมแบบกันเอง ช้อนตักเลยค่ะ อืม โอนตินอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าโอนตินอ่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้มองชมวัดไม่เบื่อเลยค่ะทุกคน วิวสวยมากๆเลยค่ะ กินขนมไปด้วยแล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วยนะคะ เพลินเลยค่ะ ตอนนี้ก็อร่อยกับขนมหม้อแกงมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ที่มาก็เป็นมาเป็นลูกค้านะคะทุกคน ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ก็จ่ายเองทั้งหมดเลยค่ะขนมเค้กหม้อแกงโฮมเมด เนื้อเค้กก็นุ่มนะคะ หน้าหม้อแกงข้างบนก็อร่อยค่ะทุกคน หอมกระเทียมเจียวนะคะ ตอนนี้เจดีย์น้อยก็หายไปแล้วค่ะทุกคน ก็เลยอยากจะลองชิมดูนะคะว่าเขาใช้อะไรทำนะคะ รสชาติหวานเหมือนน้ำตาลไอซิ่งเลยค่ะ วิวสวยมากค่ะทุกคน นั่งชมนี่เพลินเลยค่ะ แล้วอากาศข้างนอกก็ดีมากๆเลยค่ะวันนี้ อากาศดีมากๆไม่มีแดดเลยค่ะ วันนี้ก็ได้เพื่อนใหม่นะคะ พริซิล่าค่ะ มาจากเชียงใหม่นะคะทุกคน ก็พริซิล่าก็น่ารักอัธยาศัยดีค่ะ ก็ได้คุยกันแป๊บหนึ่งนะคะนี่ก็นั่งถ่ายวิวไปชมบรรยากาศไปนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นั่งชมเข้าไปในวัด อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้านหลังของร้านกาแฟค่ะ อันนี้นักท่องเที่ยวนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลย นักท่องเที่ยวใส่ชุดไทยทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้ก็เราถ่ายลงมาจากถนนนะคะ ถ่ายลงมาข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าฝั่งตรงข้ามของวัดชัยนะคะ ก็จะมีร้านให้เช่าชุดไทยเยอะเลยค่ะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ